วันนี้มีขนุนอ่อนจ้าพี่ติ๊กจะมาแกงขนุน เครื่องแกงก็มีพริกแห้ง เกลือ โขลกพอละเอียดแล้วก็ใส่หอมกระเทียม กะปิ โขลกรวมกัน นี่เราก็มาตั้งน้ำ น้ำเดือด น้ำเดือดเราก็ใส่พริกแกง ขาดไม่ได้ก็น้ำล้างครก น้ำปลาร้า คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่หมู พี่ติ๊กใช้หมูสันใน รอให้เดือดหมูสุก เสร็จแล้วก็ใส่ขนุนอ่อน ลูกเล็กนิดเดียว หั่นแล้วทำไมเยอะก็ไม่รู้ ใส่ไปใส่มาเต็มหม้อเลย ปิดฝารอเดือดให้ขนุนสุก ขนุนสุกแล้ว เราก็จะมาปรุงรสกัน พี่ติ๊กก็จะปรุงด้วยน้ำปลา ผงนัว เดือดแล้ว พี่ติ๊กก็จะใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศพี่ติ๊กผ่าครึ่ง คนให้เข้ากันมะเขือเทศสุกสักหน่อย ชิมกัน โอเค พี่ติ๊กก็จะใส่ยอดชะอม ของมันมีกันเนาะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปให้หมด อันนี้ก็ใบชะพู ฉีกๆใส่ไปเลย คนให้เข้ากัน โอ้โห เต็มหม้อซะไม่มีอะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี
ต้นที่ต้นนะแกง
คนให้เข้ากัน เสร็จแล้ว มาจ้ามาจ้า กินเปล่าๆข้าวไม่ต้อง อิ่มได้เลย เยอะเลยนะ กินกับเปล่าก็อิ่ม มาจ้ามาจ้า